สวัสดีครับ ช่องหยงกิ่มฟาร์เมอร์ มื้อนี้มาถ่ายทำเรื่องของรถบรรทุกของบริษัทหยงกิ่มฟาร์เมอร์ แต่ตัวนี้เป็นของชื่อร้านค้านะครับ เป็นของชื่อร้านค้า มีรถเล็กๆสองคันนี่แหละ พอได้บรรทุกของไปนั่นไปนี่ กำไรก็บ่หลายดอก แต่เฮ็ดไป เพื่อมันสิเจริญก้าวหน้าไปอีก ก็บ่ทันจักอนาคตข้างหน้า อาจจะดีขึ้นกว่านี้ หรือบ่ดีขึ้นกว่านี้ ก็ถ่ายทอดให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งนี่แหละ ผู้ใดเป็นแฟนคลับ เป็นลูกค้า เป็นไอ้นี่ เข้ามาเบิ่งว่ามีรถบรรทุกน้อยสองคัน ก็มีรถนั่งอีกคันหนึ่ง อยู่ข้างทางซ้ายมือนี่แหละ ก็ยังเป็นหนี้ดอก เพราะว่ามันติดโควิด ต้องเป็นหนี้เขาอยู่แล้ว หนี้จักมื้อใดสิเบิด โควิดเบิดไป มันนี่ยังเบิด ขอขอบคุณครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เบิ่งเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจทำงานต่อไป ขอบคุณครับ